ชนิดเลยทีเดียว แล้วก็สามารถลดอาการหลีกเลี่ยงจากโรคได้ อย่างเช่นโรคเหน็บชา โรคโลหิตจาง
อืม
ท้องผูก
ใช่ อ่ะ
และก็ปากนกกระจอก โรคขาดโปรตีน
อือหือมันก็ช่วยได้หมดเลยนะน้ำ
รู้อย่างนี้ต้องทานแล้วนะ
ต้องทานแล้วใช่พวกข้าวข้าวทั้งหลายเนี่ย
ข้าวต้องเปลี่ยนและเปลี่ยนจากข้าวขาวธรรมดาเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นข้าวกล้อง
มาเป็นข้าวกล้องเออมีประโยชน์มากกว่านะอาจจะราคาแพงขึ้นสักนิดนึงแต่ว่าเพื่อสุขภาพที่ดีและเพื่อ
นิดหน่อย ดีกว่า
ประโยชน์ของสุขภาพคุณเองก็ทานเถอะค่ะ
เขาบอกว่าข้าวกล้องเนี่ยมันยังไม่ขัดสีใช่ไหมล่ะมันดีก้ว่า
ใช่แล วเพราะมันก็ยังมีพวกอะไรนะจมูกข้าวอยู่ครบเลย
มันยังมีเยอะสารอาหารมันยังมีเยอะแล้วก็ข้าวอีกอย่างหนึ่งก็คือข้าวสาลีที่บอกว่าช่วยลดอาการแพ้ท้องบำรุงผิวมีไฟเบอร์ในอาหารสูงมีส่วนผสมของผักต่างๆที่อุดมไปด้วยคุณค่าทางอาหารนะคะแล้วก็บำรุงร่างกายครบ5หมู่เพื่อสุขภาพที่ดีสำหรับคุณนั่นเอง
อืม อือหือ
นะนี่แหละก็ต้องเลือกทานแล้วแหละอย่างข้าวที่เราบอกไป
ทานเมาส์
ข้าวโอ๊ตข้าวโพดข้าวกล้องข้าวสาลี
ข้าวกล้อง ข้าวสาลี
ข้าวข้าวด้วยแหละ
ข้าวข้าวทั้งหลายเออ
สุขภาพดีทั้งนั้นทานแล้วแบบ
ถนัดข้าวไหนก็ไปหามาทานซะเอ่อ
หุ่นดี ใช นะแต่ว่าประโยชน์ของธัญพืชเหล่านี้นะที่มีกากใยเนี่ยช่วยให้ร่างกายเนี่ยย่อยอาหารได้ง่ายขึ้นทำให้เราเนี่ยรูปร่างดีขึ้น กระชับสัดส่วนลดไขมันส่วนเกินออกไปนะคะเขาบอกว่ากินอาหารแต่ละมื้อเนี่ยในปริมาณน้อยแต่คือกินหลายๆมื้อแต่กินแต่ละมื้อเนี่ยในปริมาณน้อย
แต่น้อยๆอือหือ
จะดีกว่ากินน้อยมื้อแต่อาหารเยอะ
แต่หนักๆอืม
มันจะทำให้อ้วน
อ
ใช่ไหมืเพราะสารเลือดเนี่ยจะสามารถรับสารอาหารได้ดีกว่าและยังช่วยลดไขมันในเลือดได้อีกด้วยนะคะ
ม อือหือ
และนอกจากนั้นเนี่ยหลังจากออกกำลังกายเนี่ยเขาบอกว่าให้ดื่มน้ำเยอะๆนอกจากจะช่วยทดแทนน้ำที่เสียออกไปจากการออกกำลังกายแล้วเนี่ยก็จะยังทำให้อิ่มท้องแล้วก็ไม่อยากอาหารมากอีกด้วย
อือหือ
นี่แหละอย่างที่บอกกันไปว่าต้องดื่มน้ำอย่างน้อย2 ลิตรต่อวัน
ใช่ น้ำเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลยในร่างกายของเรา
สำคัญมากๆ จะทำให้ผิวพรรณเราเนี่ยสดใสเปล่งปลั่งด้วย
ใช่
แล้วก็ทานผักผลไม้ให้เยอะๆนอกจากไอ้จำพวกข้าวๆที่เราบอกไปเนี่ยผักผลไม้ก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกัน
อืม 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 ใช่
ไม่ก็ต้องเลือกทานเหมือนกันนะผลไม้ไม่ใช่แบบเลือกทานทุกชนิดอะไรอย่างนี้เลือกผลไม้ที่ไม่หวาน
ทุเรียน
เกินไป ทุเรียนก็ไม่ได้นะจ๊ะหุ่นเดี๋ยว
ชอบค่ะ ชอบกินทุเรียนกันเนี่ยพี่ผลไม้หนูชอบกินทุเรียน
เดี๋ยวหุ่นจะดีนะถ้ากินทุเรียนเดี๋ยวหุ่นดีไปอะไรอย่างงี้
เออ หุ่นดีไปเออ ก็ดีแล้วโอ้ย
หุ่นดี หุ่นดีแบบว่าไซส์บิ๊กเบิ้มเลยอะไรอย่างเงี้ย
เอ อ แต่ว่ามันก็อร่อยจริงๆอะน้ำ
อร่อยแต่ว่า
มันไม่
อยากสวยไหมอยากหุ่นดีไหม
เอออยากฝวยอยากคนดี
ก็อาจจะทานได้แต่ว่าปริมาณน้อย
ปริมาณน้อย
ไม่ใช่แบบทานน้อยแล้วทานทุกวันนะอันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกัน
เฮ้ยแต่เดินผ่านทุกวันนี้ถ้าให้เกิดว่ามีคนซื้อมาให้กินทุกวันนี้ฉันก็กินได้นะ
ปริมาณน้อย นานๆสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างงี้ เหมือนพี่สาวฉันไงลูกหนึ่งก็ไม่พอนะจ๊ะคนเดียว
เออเปิดเลยอีกลูกหนึ่ง
แต่นางเป็นคนที่แบบทานอะไรแล้วไม่ค่อยอ้วนไง
เออ
เป็นคนไซส์เล็ก
ดีอ่ะน่าอิจฉา
กระดูกเล็กไซส์เล็ก
ของบวยนี่คือถ้าไม่กินก็มันก็จะลดลงเร็วมากเลยแต่ถ้ากินปุ๊บ
อืม
มันก็จะกือขึ้นมาทันทีเลย
ขึ้น เออ
ตายแล้วชีวิตฉันไม่มีความพอดีเลย
คือถ้าซูบก็ซูบเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม่
ใช
อันนี้อาจจะดูโทรมได้นะ
อืมใช
ใช่ไหม่ โทรมเหมือนน้ำไงถ้าเกิดขึ้นก็ขึ้นแต่ถ้าลงก็ลงยาก
<laughs> แล้วเดี๋ยวเราก็ไม่ต้องกลัวโซมแล้วค่ะอย่างนั้นนะคะ
<laughs> กว่าจะลงได้ออกกำลังกายแล้วออกกำลังกายอีก
เพราะฉะนั้นต้องควบคุมอาหาร ใช่
เดี๋ยวนี้เขาเต้นนะจ๊ะเต้น เต้นบ้างฟิตเนสบ้างอาโกโก้
เป็นไรคะอาโกโก้
อะไรอย่างงี้บ้าแม่ดูอยู่
ก็อย่างที่บอกไปนะคะคุณผู้ชมก็ควรที่จะอยากคุณดีก็ควรที่จะเลือกทานอาหารที่ดีมีประโยชน์แล้วก็ทานพวกข้าวๆทั้งหลายนะคะที่เราบอกกันไปวันนี้
เออ ค่ะ อืม ใช่แล้ว
ควบคู่ไปกับการออกกำลังกายด้วยก็จะช่วยให้คุณนั้นมีหุ่นดีกระชับสวยสมส่วนเร็วยิ่งขึ้น
อืม ใช่แล้วค่ะแต่สำหรับช่วงหน้าเรื่องราวของดารานะคะก็ยังรอคุณอยู่ค่ะรอติดตามชมสักครู่ค่ะ
อืม
ถ้าคุณกำลังมองหาข่าวสารเข้มเต็มพิกัด สาระเร้าใจ ได้อารมณ์ พาทะลุหัวใจ คนเครือข่าย ประกัน อ่าน ตลาดวิเคราะห์ สื่อรายปักษ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด วางแผงแล้ววันนี้ ทุกวันที่ 1 และ 16 ของเดือนทั่วประเทศ
ค่ะกลับมาอยู่ด้วยกันต่อค่ะกับช่วงสุดท้ายของรายการนะคะกับช่วง Special ดาราแน่นอนว่าช่วงนี้ต้องมีเรื่องราวของดารามาฝากกันอีกเช่นเคยว่ามีใครมีความเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้าง
ใช่แล้ว
วิวัฒนาการ
อ่า
จากที่เข้ามาจนปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้าง
จนปัจจุบันนี้เออแต่
แต่วันนี้ได้ข่าวว่าถึงคิวของสาวสวยอีกเช่นเคย
ใช่ เป็นคิวของสาวสวยใน
ค่ะ
วงการบันเทิงนะคะ ช่วงนี้แหละท่านอาจจะไม่ค่อยเห็นหน้าเห็นตาเธอสักเท่าไหร่
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปดูเมื่อก่อนเนี่ยก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตาเธอเป็นอย่างดีเนาะอย่างทุกรูปที่เราโชว์ให้ดูอยู่ตอนนี้นะคะ
ค่ะ
ก็คือคุณสาวรรณสาทองวิเศษนะคะ ชื่อเล่นว่าคุณสานั่นเองนะคะ
อืม
เป็นนักแสดงชาวไทย เกิดเมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายน พศ 2522 ค่ะ เขาบอกว่ามีชื่อเล่นชื่อเดิมเนี่ยชื่อว่าคุณพึ่ง
อื
เอ
ม
แล้วก็อาจจะเข้าสู่วงการบันเทิงเลยเปลี่ยนชื่อเป็นคุณสาวรรณสาคล้องกับชื่อจริงของเธอนะคะ
คุณสา
เขาบอกว่าเออเป็นลูกคนเดียวของพ่อและแม่นะคะ แล้วก็สถานภาพครอบครัวของเธอเนี่ยก็อยู่จัดว่าอยู่ในฐานะที่ปานกลางนะคะ แล้วเธอเนี่ยจบการศึกษาจาก เขาเรียกว่าปวช จากสถาบันเทคโนโลยีราชมงคลวิทยาเขตจักรพงศ์ภูวนาถแล้วก็คณะบริหารธุรกิจ เอกการตลาดนะคะ จากมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิต
อ่ามหาลัยเดียวกับดิฉันใช่แล้ว
มหาลัยเดียวกับเธอปะ ใช่เป็นรุ่นพี่เธอนั่นเอง
อืม
แล้วเขาบอกว่าเธอเนี่ยเข้าสู่วงการบันเทิงเมื่ออายุเพียงแค่ 17 ปีเองเท่านั้นนะน้ำใช่เขาบอกว่าเธอเนี่ยก็ได้ไปประกวดนางงามตาม
โอ้โห อืม
รายการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Miss Chinese นะคะ International แล้วก็ได้รับรางวัลมาได้รองอันดับหนึ่ง
อืม อืม
แล้วก็ Miss Thailand World ได้รองอันดับสอง
ค่ะ
โอ้โหคือจัดว่าสวยเข้าขั้นเลยนะคะ
ใช่แล้ว
Miss Thailand World ได้รองอันดับสองเนี่ย
แต่คือหุ่นพี่เขาแบบคือเขาสูงไงอืม
เขาสูงสวยและหน้าตาเป็นเอกลักษณ์แล้วเขาบอก
ใช่หน้าตาก็ดู
แล้วก็บอกว่าเขาเนี่ยเข้าสู่วงการแสดงด้วยการเป็นตัวประกอบจากละครแล้วก็โทรทัศน์แล้วก็ภาพยนตร์เรื่องต่างๆแล้วก็มีชื่อเสียงขึ้นมาด้วยภาพลักษณ์ที่
ค่ะ
sexy lady
นี
ใช่อย่างรูปที่เราเห็นไปแต่ว่าหน้าพี่สาเนี่ยก็เล็กลงด้วยนะ
่ ใช่ไหม ใช
เออ่เรียวขึ้นแต่ว่าทำแล้วก็สวยนะ
คือเมื่อก่อนอาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะตรงเนี้ย
ตรงนี้โหนกแก้มปะเอ้ยไม่ใช่โหนกแก้ม
เออ ไม่ใช่สิ กรามหรืออะไรอย่างเงี้ยเอออาจจะเล็กลงด้วย
กรามกราม อืมใช่แต่ว่าก็ทำแล้วสวยขึ้นทำแล้วก็ได้เงินได้งานเนาะ
อืม แต่หน้านางไม่ได้แบบ นางไม่ใช่แบบเป็นคนที่หน้าแก้มเนื้อเยอะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม่
ใช
ก็ทำอีกนิดหน่อยก็คือสวยแล้วเออก็เป็นความเปลี่ยนแปลงของคุณพิ่สาที่บอกว่าตั้งแต่เข้าวงการจนมาถึงปัจจุบันนี้แล้วสามารถเรียกเงินในกระเป๋าได้เยอะขึ้นเออ
ก็โอเคแล้ว ใช เข้าวงการบันเทิง เออใช่
นะ
ก็โอเคเนาะ
แล้วก็คืออนาคตข้างหน้าก็จะดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ
ใช
เออ่ ดูแลตัวเองขึ้นเยอะๆก็อย่างที่บอกไปเนี่ยแหละพยายามเอาสิ่งดีๆมาบอกมาฝากคุณผู้ชมเผื่อคุณผู้ชมจะได้เป็นแบบนี้บ้าง
อืม ใช่คุณผู้ชมก็ต้องดูแลตัวเองเยอะๆด้วย
เออ ใช่
ด้วยการเนี่ยแหละค่ะกิน B1 ของเราทุกวัน
อืม ไม่ใช่แค่ศัลยกรรมอย่างเดียวใช่ไหมล่ะเออดูแลตัวเองด้วยอาหารเสริมออกกำลังกาย
ใช่ ควบคู่กันไป
กินน้ำเยอะๆทานผักอาหารครบห้าหมู่อะไรอย่างนี้ก็จะสวยได้เหมือนกันเนาะ
อืม เออมันก็ทำให้แบบ fit and firm ขึ้นมาเองอ่ะเอออย่างน้อยเราถึงคนอื่นจะบอกว่าเราไม่สวยนะคะคุณผู้ชมแต่เราก็มีความมั่นใจในตัวเองค่ะเออมันก็จะทำให้แบบว่ากล้าที่จะทำกิจกรรมโน่นนี่นั่นเออสารพัดกิจกรรม
อืม อืมเนาะ
อืม แล้วก็ถ้าอยากเข้าสู่วงการบันเทิงก็อาจจะ ยึดเนี่ยค่ะแบบพี่สาเป็นไอดอลก็ได้ไปประกวดเลยค่ะนางงามกี่เวทีประกวดให้หมด
อืม แต่ เด็กเด็กใหม่ๆเดี๋ยวนี้เขาจะเริ่มจากการประกวดนะเห็นสังเกตไหมว่าเด็กเด็กรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้กล้าหาญมากเออ
เออ ใช่ เขาเรียกว่าเป็นคนที่มีความกล้าแสดงออกนะน้ำ
ใช่ ก็คือแบบคุณแม่อาจจะส่งไปเรียนนู่นเรียนเนี่ยเรียนเต้นเรียนดนตรีเรียนร้องเพลงเรียนสารพัดสิ่งเรียนรำคือให้มีกิจกรรมคือส่วนร่วมกับคนอื่นน่ะจะได้ก่ล้าแสดงออกแล้วจะทำอะไรก็คือกล้าไปทุกสิ่งไม่ต้องกลัวละไม่เหมือนเด็กต่างจังหวัดเมื่อก่อนเห็นไหมคือจะทำอะไรก็ไม่กล้าต้องมีพ่อแม่ทำให้
อืม ใช่ ใช ใช่เออ
อืม
โอ้ยอย่างฉันนี่ถ้าเป็นสมัยก่อนตอนเด็กๆนี่ยังเล่นโดดยางอยู่เลยค่ะคุณผู้ชม
ใช่ไหมเดี๋ยวนี้ตัวเล็กเขาเล่นกีตาร์เล่นกลองแบบเก่งมาก
เออ เอออูคงอูคูเลเล่อะไรนะอูคูเลเล่เออ
อูคูเลเล่ อันนี้เหมือนจะเป็นคนรุ่นเก่าหรือเปล่านะ
เออ
<laughs> เรียกอูคูเลเล่ไม่ถูก
เอ้ย เมื่อก่อนนี้คุณผู้ชมเคยนะคือแบบว่าอยากที่แบบเล่นเครื่องดนตรีไทยเป็นสักชนิดหนึ่ง
อืม
ก็ไปเรียนเออแต่ว่าเรียนเขาไม่คิดตังค์นะเรียนกับลุงแก่ๆแถวบ้านแต่เขาสีซอเป็นไงก็ไปเรียนซออยากมาสีเออเผื่อมีใครจะฟังมั่ง
อืม อืม อ๋อคงไม่มีใครอยากฟังเดี๋ยวเธอจะบอกว่าจุดจุดจุด
เออ ให้สีซอให้แมวฟัง
อื มน่ารักเชียว
เอ้ยน่ารักจะตายน้องแมวเออนั่นแหละก็ไปเรียนแล้วปรากฏว่าก็ไปไม่รอดสีไปสีมารู้สึกว่านิ้วล็อกก็เลยบอกเลิกเถอะ
<laughs> เออ อืม ไม่ไหว
เออไม่ใช่ทางแล้วล่ะเออ
เออนี่แหละนะก็ต้องฝึกกล้าแสดงออกเข้าไว้เพื่อจะได้เป็นอย่างพี่สา
ใช่แล้วอืม
เออนะคะแต่สำหรับวันนี้ค่ะบ๊วยเวลาก็หมดลงแล้วแต่ก่อนจะจากกันไปค่ะก็ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับผู้หญิงค่ะนั่นก็คือ B1 นั่นเองที่ช่วยคุณนั้นขาวเนียนสว่างกระจ่างใสค่ะ
ค่ะแม้ว่าวันนี้นะคะรายการของเราเวลาจะหมดลงแล้วแต่คุณผู้ชมนะคะก็ยังสามารถนะคะติดตามชมรายการของเราได้ใหม่นะคะทางช่อง INTV แล้วก็
ค่ะ อืม
TVD ที่นี่ที่เดียวค่ะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราสองคนก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทางบ้านไปก่อนค่ะพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ